สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ กับพลังงานความรักความสัมพันธ์เรือ Engagement Ring Karmic Relationship Receive what you need คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณต้องการอย่างคุ้มค่ามากๆนะคะ เหมือนโอกาสบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มั่นหมาย Karmic Relationship เป็นตัวของตัวเอง ทุกคน คุณคู่ควรคุ้มค่ากับความรักที่ที่จะได้มั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัว ว้าว ต้องกรี๊ดนะคะ Wedding Rings เกิดขึ้นนะ พลังงานความรักความผูกพันของใครบางคนอยู่ไกลแสนไกลแค่ไหนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เรียกหาพลังงานของ Soul Contract พลังงานของรักแท้ รักนิรันดร์นะคะ Everlasting Love คือรักนิรันดร์นิรันดร์ของความรักที่ devotion ที่จงรักภักดี หัวใจที่ซื่อสัตย์หัวใจมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ มันคือความ มันคือ relationship ที่โรแมนติกมากๆเลยของใครบางคนที่ที่มาพร้อมกับทุกสิ่งที่คุณต้องการ มาพร้อมและก็ทำสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องกับคุณ เกี่ยวก้อยกับคุณ ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ขยับสถานะความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่มีความหวาดระแวง ไม่มีความกลัว มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความมั่นคง เกี่ยวก้อยไว้ด้วยกัน มีแต่สุขภาพจิตของของความรักที่ดีนะคะ self love and self care being happier love and life เพราะฉะนั้นความรักในคลิปนี้สะท้อนถึงทุกสิ่งที่คุณต้องการ เขาจะซื่อสัตย์กับคุณ เขาจะ support คุณ เขาจะเป็นผู้นำให้กับคุณ เขาจะเป็นคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ใช่กับคุณ เขาจะไม่ข้าม step ในความรักความสัมพันธ์ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เชื่อใจและไว้ใจซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็น karmic relationship อะไรที่เป็น bad relationship bad person อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี มันมันไม่ใช่ความรักนิรันดร์ความรักนิรันดร์คือเราสองคนไปด้วยกัน เราสองคนเชิดชูซึ่งกันและกัน เราสองคนให้เกียรติกัน เราสองคนมีรักหัวใจดวงเดียวซึ่งกันและกัน เราสองคนสะท้อนถึงคำว่า self love and self care ให้กันและกัน สะท้อนถึงทัศนคติ สะท้อนถึงสุขภาพ สุขภาพเป็นช่วงวัยนะคะ ช่วงวัยสมมติว่าเราเจอเขาในช่วงวัย สี่สิบ นะคะ ห้าสิบ อะไรแบบเนี้ย ความรักที่ต้องเหมือนกับ มันจะต้องเป็นความรักที่เริ่มต้นจากจากความสุขของต้องไม่มีอะไรที่แบบทำให้รู้สึกว่าจะต้องเป็นทุกข์ในความสัมพันธ์แล้ว มันคือจะต้องเป็นความรักที่เป็นความสุขที่แท้จริงจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เขาตามหาความรักที่เป็นรักแบบลึกซึ้ง รักนิรันดร์ รักระหว่างเราสองคน รักที่ที่ปลอดภัย ความรักที่ปลอดภัย ความรักที่ให้เกียรติกัน ไม่ว่าต่อหน้าลับหลัง ระยะทางระยะเวลานะ เพราะฉะนั้น คุณกับเขาจะได้พิสูจน์หนทางของความรักความสัมพันธ์ พิสูจน์ในความห่างไกล พิสูจน์ถึงความแตกต่างคนทั้งสองคน พิสูจน์ถึงคำพูด พิสูจน์ถึงการการมีการพัฒนาการเติบโตระหว่างคนทั้งสองคนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสวยงามมากๆกับคลิปคลิปนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคือใครที่คุณกำลังได้เจอคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลึกซึ้งมากๆ คือทุกอย่างที่คุณต้องการจะมา มา มาแบบขนมาทั้งเรือนะคะ มาหมดเลย offer support นะคะ การเดินทาง เฉลิมฉลอง การท่องเที่ยว การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย การเปลี่ยนแปลง การแต่งงาน มั่นหมายก่อน แล้วก็ไปแต่งงานนะคะ แหวนมั่น แหวนแต่งงานต้องมีอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะทำให้สะท้อนถึง self love and self care นั่นหมายถึงว่าจากคนจากจากสิ่งที่คุณเคยคุณอาจจะทำอาหารไม่เป็นนะคะ คุณก็เริ่มต้นที่จะได้ทำอาหารเป็น เป็นแม่ศรีเรือนอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> เพื่อที่จะเป็นสะท้อนถึงสุขภาพ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคู่ด้วยกันด้วยก็ด้วยเช่นกันนะคะ ว้าว มั่นคงมากนะคะ มั่นคงแล้วก็แบบไม่มีอะไรที่พรากคุณกับเขาออกจากกันได้เลยนะคะ ในสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นนี้นะคะ ความรู้สึกถึงแบบความพูดได้เต็มปากหรือแสดงออกได้อย่างเต็มที่ทุกช่วงเวลาทุกสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจระหว่างกันและกัน เขาคือความภาคภูมิใจของคุณ คุณคือความภาคภูมิใจของเขานะคะ แสดงโชว์ความรักที่ที่นิรันดร์สะท้อนถึงขวากหนามอะไรบางอย่างนะคะ ในในสิ่งที่ที่เป็นประเด็น King of Swords ว้าว ว้าวที่สุด เพราะคุณกำลังเจอ King of Swords พลังงานแห่งลมนะคะ เอ่อเมถุนตุลกุม ใครบางคนที่โหเท่นะคะ เซ็กซี่นะคะ หรือสวยดูหรือว่าเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มีไลฟ์สไตล์ เข้มคมคาย มีความเป็นบุคลิกภาพดี มีความเป็นผู้นำระดับระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ King of Swords เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง มีเหตุและผลสูงมาก ใช้เหตุผลใช้การคำนวณใช้การประมวลผล และเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง ถ้าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ ไม่ว่าไกลแสนไกลไม่ว่าความอดทนอะไรยังไง เขาคนนี้อดทนเพื่อเราคุณได้ และเขาก็จะคิดประมวลผลมาอย่างดีว่า เขาต้องไปต่อกับคุณให้ได้ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณและเขาไปต่อกันไม่ได้ เขาก็จะไม่ไปต่อ ซึ่งคำพูดมีการชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมามีความชัดเจน ตัดคือตัดจบคือจบ อาจจะมีทิฐิมีความอีโก้ แต่เป็นคนที่มีความจิตใจดีนะคะ ตรงไปตรงมามีความชัดเจน แข็งๆตรงๆ มีเสน่ห์ดูเนียบนะคะ แต่งตัวสะอาดสะอ้าน มีสัญชาตญาณ ความเป็นผู้นำ นักปราชญ์ ปรัชญา จิตวิทยา เก่ง ฉลาด มีความสามารถ ฉลาดเฉลียว คุณอาจจะไม่ทันเขานะคะ ในคำพูด ในเชิงนะ อะไรแบบนี้นะคะ ด้วยประสบการณ์ ด้วยความรู้ความสามารถ อาจจะเรียนจบมาสูงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ หรือระดับปริญญาโทขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ก็ได้เช่นกัน ดูเจ้าสำอางนะ แต่งตัวเนี้ยบ หรือว่าชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ เซ็กซี่ smart เก่ง ฉลาด เฉลียว มีความสามารถ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ดื้อ และก็อาจจะใจร้อน แต่บางทีก็ดูเขาอาจจะใจร้อนอะนะคะ เขาอะเขาหรือเธอนั้นอาจจะใจร้อน มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีบุคลิกภาพดี หรือคุณเจอใครที่เขาแบบสุขุมนุ่มลึกนะคะ ดูดุ แข็งตรง หุ่นดี บุคลิกภาพดี ดูเซ็กซี่นะคะ รูปร่างบอบบาง อะไรแบบนี้ หุ่นดี สะโพกองเอวนะคะ เป็นผู้ชายก็สูง smart นะคะ สูง smart ดู smart ดูสูง อาจจะแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ up ขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าสตรีก็อาจจะแบบว่านะคะ ตัวเล็กๆ น่ารัก หรือว่าหุ่นนางแบบก็ได้เช่นกัน หนึ่งร้อยหกสิบ up นะคะ หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้นะคะ น่ารักน่ารัก เป็นคนที่ชอบความท้าทายนะคะ กล้าเด็ดเดี่ยว ท้าทาย เป็นคนมีความอีโก้ แล้วก็ดื้อ มีเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก มีเสน่ห์ ดึงดูดมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอใครที่เขาสุขุม และเข้าหาคุณแบบชาญฉลาดนะคะ ดูมีเหตุผล กับคุณจนคุณตะลึงในความเป็นสุภาพบุรุษนะ หรือว่าสุภาพสตรีของเขานั่นเองนะคะ พลังงานแห่งไฟ Temperance Soul Contract การเชื่อมโยงพลังงานของความรักความผูกพัน ต่างเวลาต่างที่ ต่างความผูกพันที่กำลังเดินทางมาหากัน Four of Swords พลังงานของความ ความ เร่งรีบรีบร้อนจะถูกจัดวางด้วย เหตุผล ด้วยการเดิน step แบบช้าลง Four of Swords แล้วก็ Karmic นะคะ บางอย่างในความสัมพันธ์แรง spark ยังคงอยู่เพื่อพิสูจน์ของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งและช้ามากๆนะคะ อะไรบางสิ่งในความสัมพันธ์เพื่อมองความชัดเจน มอง มองความชัดเจนในความสัมพันธ์ มองสิ่งที่ถูกต้องในความสัมพันธ์ มองสิ่งที่ มองสิ่งที่เป็นการเอื้อมหรือการไขว่คว้า เพื่อที่จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์มีคุณค่าของกันและกัน เพราะว่า เกิดในเรื่องราวของ King of Swords และ Ace of Pentacles คุณค่าของความรักความสัมพันธ์ มองความจริงของความสัมพันธ์ที่เป็นการเติบโตแบบ ผู้ใหญ่ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยหรือว่าไขว่คว้าไม่ได้ เพราะคุณกำลังเจอใครที่ เขาต้องการให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง ราชินีเหรียญ เขาต้องการให้คุณเป็น ที่รักของเขา เป็นความผูกพันของเขา เพราะว่าคุณกำลังเจอ พลังงานความรักความผูกพันที่ คนนี้เป็น the one เป็นคนที่เป็นคู่ match กับคุณมาก match นะคะ มากๆเลยทีเดียว เป็นคู่ชีวิต partnership หุ้นส่วนชีวิตมากๆ และ Queen of Pentacles ดิน น้ำนะคะที่เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอใครที่เขา smart ฉลาดมีความสามารถมากกว่าคุณด้วยนะคะ ฉลาดการวางแผนจีบหาคุณมีเทคนิคการ ดูใจคุณเรียนรู้คุณหรือฉลาดการวางแผนเข้าหาและต้องจีบคุณให้ได้ เข้าหาคุณให้ได้นะคะ รู้ว่าจะต้อง take action คือฉลาดอะฉลาดปราดเปรื่อง smart มากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้เจอ คุณรู้ว่าคุณฉลาดอยู่แล้ว หรือว่าเก่งมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว เขามีความฉลาด smart มากกว่าในการวางแผนมาก่อนนะการคาดการณ์ทัศนคติวิสัยทัศน์ผู้นำนะผู้นำที่มีความเป็นไฟมีพลัง เขามีแรงดึงดูดเหมือนกับคุณเลย มีแรงดึงดูดมีความเสน่หามากๆ แล้วก็เป็นพลังงานของถ้าคุณเจอเขาแล้ว หรืออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ จะต้องจะต้องได้เหมือนกับ เขาจะเห็นคุณเป็นคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตเป็นเพื่อนเป็นทุกอย่าง หรือว่าเป็นทีมเดียวกันไปสู่ Dream Team สู่ Team Work The Chariot นะคะคนต่างชาติคนแดนไกล คน ที่เขามี power ในตัวเองสูงมากเลย คนนี้เป็นนักวิทย์ ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว วิศวกร การออกแบบ นักวางแผนระดับผู้นำระดับนักพัฒนา หรือว่าคนที่ส่งเสริมในด้านสังคม หรือว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ของสังคมเพื่อนฝูงนะคะ หน้าที่การงาน ใช้ความศิลปะศิลปิน ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน การออกแบบ ดนตรีนะคะ หรือว่า ว้าว เขามีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มาก หรือเขาอาจจะชอบกาแฟ ชอบการเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ชอบชีวิต slow life หรือว่าชอบอิสรภาพในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ คนนี้มีเสน่ห์ friendly สวยงามมาก Two of Cups คุณจะได้มั่นหมาย คุณจะได้เจอเนื้อคู่เนื้อคู่แท้ ใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ เป็นความรักที่งดงาม เป็นความรักความผูกพันที่สะท้อนให้ถึงให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง อะไรบางอย่างที่ที่มีอารมณ์ของความห่างไกล ความไม่เข้าใจ ถอยออกมานะคะ สิ่งนั้นกำลังจะหวนกลับมา เพราะด้วยความผูกพัน เพราะว่าด้วยคนของคุณ เขาเป็นคู่แท้ของคุณ และเขาฉลาดมากๆจริงๆนะคะ รู้ว่าจะต้อง take action หรือว่าจะติดต่อสื่อสาร หรือว่าจะอะไรยังไง เพราะฉะนั้นคุณเจอคนที่ดีมากๆ คนที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัว คนที่เขาแบบขยันทำงาน ขยันทำเงิน แล้วก็โฟกัสในไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองสูงมาก อาจจะเป็นคนที่ introvert เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของตัวเอง หรือว่าคนที่ตั้งใจขยันทำงานจริงๆ หรือว่าคนที่มาจากแดนไกลทางไกลที่เขาต้องมีการแข่งขันสูงแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ในสิ่งที่เห็นเซอร์ไพรส์มากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Chariot นะคะ แล้วก็ offer support มั่นหมาย เห็นไหมคะ มั่นหมายการแต่งงานการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามที่สุดเลย คนที่คุณอธิษฐานถึงขอถึงกำลังจะมานะคะ คนคนนี้มีความผูกพันและเป็นตัวของตัวเองมากๆ คุณจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคน the one ของคุณ เป็นคนที่ใช่ เป็นบ้าน เป็นความสุข เป็นครอบครัว เป็นความรักที่จะพาคุณไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัว มั่นหมายจริงๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้หน่อย Angel Number อ๋อไม่ใช่ค่ะ มาดูไพ่ Romance ค่ะ Wedding เกิดขึ้น <laughs> ขอ Romance ยืนยันคำตอบกับคลิปนี้ให้กับทุกๆคน ยืนยันคำตอบความรักให้กับทุกๆคนค่ะ ตื่นเต้นนะคะ โอ้โห Wedding Ring Wedding ค่ะทุกคน นั่นแหละถึงถึงตื่นเต้น เพราะว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าว่าไพ่จะออกมายืนยัน confirm ว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Wedding เกิดขึ้นนะ นี่คือความมหัศจรรย์ นี่คือความมหัศจรรย์มากๆทุกคน และนี่คือสิ่งที่คุณเคยเสียใจเจ็บปวดที่ผ่านมา มันคืออดีตไปแล้ว อนาคตข้างหน้าคุณเจอความรักที่ดี ใครไม่ดีขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะเจอคนที่ดี เพราะว่าคนดีบนโลกใบนี้มีเยอะมากมาย ขอให้คุณเปิดใจ เปิดทางในความสัมพันธ์ และเป็นตัวของตัวคุณเอง อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณจะมองเห็นความจริงในความสัมพันธ์ว่าอะไรคือความสัมพันธ์ที่ต้องวางลงกระเป๋านะคะ baggage กระเป๋าเดินทางเราถือว่ามันหนักวางลง เป็นตัวของตัวเองนะคะ และ trust ใน intuition trust ในหัวใจของคุณ adventure เพราะว่าคุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเป็นเหมือน ความท้าทายใหม่ๆ การเดินทาง journey ของคุณกำลังเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าคนคนนี้เป็นหนุ่มนักเดินทางสาวนักเดินทาง หรือว่าคนที่ล่าฝัน หรือว่าคนที่มีความฝัน หรือคนที่มีแรงดึงดูดมี passion ในตัวเอง เพราะคุณและเขามีความ match และความเหมือนกันมากเหลือเกิน สวยงามมากๆที่สุด สวยงามมากๆนะคะทุกคน ยินดีกับทุกคนด้วย ทุกคนจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว พบเจอคนรักที่ดี คนที่ไม่ดี อธิษฐาน แล้วขอให้ออกไป เพราะคนดีเขาจะต้องปฏิบัติดูแลคุณแบบที่ถูกต้องแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ